ในโลกนี้ แสงอาทิตย์ยามเช้าไม่เคยหวนกลับมาเป็นแสงเดียวกับเมื่อวาน น้ำที่ไหลผ่านลำธารไม่เคยย้อนคืนสู่แอ่งเดิม และชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างกัน อดีตนั้นคือรอยเท้าที่เหยียบผ่านดินฝุ่น แม้จะมองย้อนเห็น แต่ไม่อาจย้อนเหยียบได้อีกแล้ว คนโบราณจึงว่าไว้ น้ำไหลบ่ย้อน กาลเวลาบ่เวียน คนสิเป็นสุข ต้องหัดวางสิ่งเก่าให้หลุดไป น้ำไม่ไหลย้อน เวลาไม่เวียนกลับ คนจะเป็นสุข ต้องฝึกวางสิ่งเก่าให้หลุดไป ดังนั้น อย่ายึดติดดังเงาอดีต เพราะเงานั้นแม้อยู่คู่ตัว ก็จับต้องไม่ได้ จงหันหน้าไปสู่อนาคต เปรียบดังแสงอรุณที่งดงาม ไม่เคยหวนกลับ แต่พร้อมนำทางทุกก้าวย่างใหม่ของชีวิต พี่น้องเอ๋ย อดีตมีค่าเป็นครู แต่ไม่ใช่โซ่ตรวนที่มัดขาเรา บางคนเฝ้าผูกใจไว้กับความผิดพลาดที่เคยทำ บางคนแบกความเสียใจ ความทุกข์ ความผิดหวัง ราวกับหาบฟืนหนักๆใส่บ่า ทั้งที่เส้นทางยังอีกยาวไกล ธรรมะของพระพุทธองค์สอนให้เราเห็นว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง ความสุขก็ดี ความทุกข์ก็ดี ล้วนแปรผันเปลี่ยนไปเหมือนดอกไม้ในฤดูกาล หากเรามัวแต่กำหนดใจอยู่กับภาพเก่า เราจะพลาดดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานตรงหน้า ลองคิดเบิ่งเด้อ ถ้าคนไถนามัวแต่มองรอยคันไถที่ลากผ่านมาแล้ว แปลงนากสิคดงอไม่เป็นเส้นตรง ฉันใด คนที่มัวแต่หันหลังให้กับอดีต กะบ่มีทางก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง หลักธรรมอีกประการหนึ่งคือ ทุกขัง ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะใจเราไปยึดมั่นถือมั่น อดีตบางเรื่องจบไปแล้ว แต่ใจยังเก็บมาคิดมาตอกย้ำอยู่เรื่อยๆ ก็เลยทุกข์ซ้ำเติม พระองค์ตรัสว่า ความยึดมั่นนั่นเอง คือเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าปล่อยวางได้ ใจก็จะเบา เหมือนวางของหนักลงจากบ่า การฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน จึงเป็นหนทางที่ทำให้ชีวิตมีพลัง ในพระสูตรหลายแห่งกล่าวถึงการเจริญสติ ให้ระลึกรู้ว่า อดีตผ่านไปแล้ว อย่าตามคิดถึง อนาคตยังไม่มาถึง อย่าเพ้อฝันหา ปัจจุบันนี้แหละ คือที่พึ่งอันแท้จริง ภาษาพื้นบ้านก็ว่า อดีตคือเงา อนาคตคือฝัน ปัจจุบันคือของจริง ให้พี่น้องฮู้จักใช้ของจริงให้เป็นประโยชน์ อย่าหลงมัวแต่เงากับความฝัน เมื่อใจเราปล่อยอดีตลงได้ ก็จะเกิดปัญญาเห็นตามจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่แหละคืออนัตตา ความจริงอันสูงสุด ที่ทำให้เราหลุดพ้นจากการแบกทุกข์ที่ไม่จำเป็น สรุป ดังนั้นพี่น้องเอ๋ย อย่ายึดติดดังเงาอดีต แต่จงก้าวไปข้างหน้า ดังแสงอรุณที่ไม่เคยหวนกลับ เพราะอดีตมีไว้เรียนรู้ แต่อนาคตนั้นมีไว้สร้างด้วยปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่ ขอฝากถ้อยคำสุดท้ายไว้ในโอวาทของพระพุทธองค์ ที่ตรัสสอนไว้ชัดเจนว่า อตีตัง นานวาคเมยยะ อนาคตัง นะโปเสยยะ ปัจจุปันนันจะ โยนิโส ยะถาภูตัง วิปัสสติ แปลว่า ไม่ควรตามระลึกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรเพ้อหาสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ควรรู้ชัดซึ่งสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ตามความเป็นจริง นี่แหละครับ คือหนทางของการปล่อยวาง และการก้าวเดินไปสู่อนาคตอย่างสงบ มั่นคง และเปี่ยมด้วยปัญญา